โอ้ โห นี่พี่น้อง สองแต้มครับผม มาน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  พี่น้อง อากาศยามเช้าครับผม ยามเงียบกบครับ มาดักกบไว้ครับเมื่อวานนี้ เหยื่อปลาสับคือเก่าแล้วครับผม โอ้ย เนี่ยกับเขาครับ มีกบบ่ทางนี้ ครับ นี่อีกหลังนึงใส่ไปตรงใกล้กันนี่ครับ อ๋อ อู้ มีอยู่พี่น้อง เบิ่งตัวกบครับผม <laughs> เอา ถือว่ามาแล้วครับ ถือว่ามาแล้ว หลังต่อไปครับ นี่ครับอีกหลังนึง ลุ้นนำกันครับผม หมานบ่ หมานเด้อผมนี่ โอ้ ถืกบ่นี่ มีพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง นี่ มาแล้วไหม บักเอฟเลยตัวนี้ ไงเลย มา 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 ไม่ เหยื่อสับครับนี่ เหยื่อปลาหมอสับครับผม โอ้ ตัวงามเลยครับ ตัวงามเลยตัวนี้ สวย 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 มาครับ มาลุ้นไปนำกันครับผม มาบ่หลังนี่ โอ้ย มีที่ดีแหละ โอ้ย มีแต่ปูครับ นี่ครับ เสา ลองมาลุ้นไปนำกันครับผม หมานบ่ โอ้ นะ มีพี่น้องเบิ่งรอยเลยครับ เบิ่งรอย มี เอ้ย เอ้ย พี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับผม มี โอ้ กบอยู่ทางนี้ตัวนี้ พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ เห็นนะ สองแต้มครับ สองแต้มเน้นๆ โอ้ ใส่งามเลยครับนี่ ใส่งาม ใส่งาม โอ้ นี่พี่น้อง สองแต้มครับผม มาน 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 โอ้ มึงพี่น้องเบิ่งห้อย เหลือสองหลังครับ เหลือสองหลัง โอ้ บ่ถืกครับหลังนี้ ผลอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายแล้ว มาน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 เด้อหลังนี้ โอ้ มองไปเขามีอย่างดินพอดอกพอเด็ดล่ะ โอ้ย ถืกครับ มื้อนี้ใส่ 10 หลัง เขาสองหลัง เขาสามหลังครับ เหยื่อปลาสับคือเก่า นี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากินบ้านเฮา สิให้เขาไปทุกหลังเลยเป็นไปบ่ได้ครับ เฮามาหาครับ เฮาบ่ได้มาเอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังไปใส่ที่ไทยเบิ่งใหม่ครับผม